ชาติตกตะลึงนะครับ แค่สกายวอล์กก็ ตกตะลึงกันแล้วนะครับ ต่อแถวถ่ายรูปกันแซวสาเลยนะครับ พี่น้องเบิ่ง ใครมากันนะครับ อันนี้กันนะครับ นักท่องเที่ยวหรือว่าแขกเต็มเลยนะครับสกายวอล์กแห่งนี้ เพิ่นมาจากบิ๊กซีนะครับซูเปอร์เซ็นเตอร์แบงคอกนะครับ เพื่อจะไปหอบประโกยเอาสินค้านั่นแหละครับ พี่น้องเอ๋ย ทางนั้นกำลังไหลขึ้นมาจากห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง
พาเพิ่นไปเบิ่ง
เอฟ ซี baokileng channel ตอนนี้บ่าวกิแหล่งอยู่ที่นะครับ หน้าบันไดเลื่อนสกายวอล์กราชประสงค์นะครับพี่น้องสิมาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยว แห่งนี้ให้พี่น้องเบิ่งสิมาอัปเดตความ เจริญนะครับ พี่น้องความสวยงามของสกายวอล์กแห่งนี้ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ขณะนี้เวลาสามทุ่มนะครับ พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยนะครับมื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์นะครับ จะเห็นได้นักท่องเที่ยวนะครับ ออกมาแต่หน้าห้างนะครับเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เพื่อสิพากันขึ้นชมวิวบนสกายวอล์กแห่งนี้นะครับเพราะว่ามันสวยงามหลายครับพี่น้อง บ่าวกิแหล่งก็สิขึ้นไปชมวิวนำเพิ่นนะครับ ว่ามันสิสวยงามขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็คือหรูหราแฮงครับพี่น้องเบิ่งครับ ทางขึ้นนี่ แบบบันไดเลื่อนไปเลยนะครับ บ่ต้องเดินให้เมื่อยนะครับ นั่น สุดยอดมาก เบิ่งครับพี่น้องสกายวอล์กแห่งนี้สะอาดงามตานะครับ แล้วก็ นักท่องเที่ยวหลายนะครับ พี่น้องนี่แหละเมืองไทยทำเอา ฝรั่งต่างชาติตกตะลึงนะครับ แค่สกายวอล์กก็ ตกตะลึงกันแล้วนะครับ ต่อแถวถ่ายรูปกันแซวสาเลยนะครับ พี่น้องเบิ่ง ใครมากันนะครับ อันนี้กันนะครับ นักท่องเที่ยวหรือว่าแขกเต็มเลยนะครับสกายวอล์กแห่งนี้ เพิ่นมาจากบิ๊กซีนะครับซูเปอร์เซ็นเตอร์แบงคอกนะครับ เพื่อจะไปหอบประโกยเอาสินค้านั่นแหละครับ พี่น้องเอ๋ย ป๊าดแต่ความหรูหราความสวยงามนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ไทยทำเอาต่างชาติตกตะลึงนะครับสกายวอล์กอันนี้งามงามครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวเดินผ่านนะครับ บางคนก็เดินผ่านนะครับ บางคนก็ มาถ่ายรูปนะครับ สิ่งที่อยากให้พี่น้องได้เห็นนะครับ ความศรีวิไลความสวยงามของเมืองกรุงครับ ที่นี่คือว่าสุดยอดแล้วครับพี่น้อง เบิ่ง เหมาะมากๆถ่ายรูปแล้วก็มีรถวิ่งมานะครับ คนหลายๆเนี่ยครับพี่น้อง นี่ กำลังถ่ายรูปเลยตรงกลาง ทางนี้ก็คนเยอะมากนะครับ หันมาอีกทางนะครับพี่น้องทางประตูน้ำ น้ำห่างน้ำหยังนังมีแต่พลังนะครับ สองสามทุ่มแล้วครับพี่น้อง อันนี้คือทางตรงหน้าไปก็เป็นแยกประตูน้ำครับพี่น้อง รถวิ่งหลายนะครับ สวยมากครับพี่น้องสกายวอล์กแห่งนี้เบิ่งครับ หลังคาแบบไม่เหมือนใครนะครับพี่น้องเฮ็ดเป็นคลื่นนะครับ เป็นคลื่นโยนๆนะครับ สวยมาก กันแดดกันฝนนะครับพี่น้อง ดีมันบ่ติดแอร์นะครับ สุดยอดจริงๆครับพี่น้องเอ๋ย ความเจริญหาที่ไหนไม่ได้ หาที่ไหน ไม่เหมือนที่นี่อีกแล้วนะครับ สุด ทางนี้คือสวยมากนะครับพี่น้อง สวยมาก สวยจริงๆนะครับ ทางมุมนี้นะครับป๊าดแต่พี่น้องคนเยอะ สุดอลังการนะครับ มีกล้องจับตลอดนะครับพี่น้อง นี่ก็เห็นได้นะครับพี่น้อง ความสวยงามความศิวิไลซ์ของเมืองกรุงนะครับ สกายวอล์กแห่งนี้ทำเอาต่างชาติตกตะลึงไปแล้วนะครับ ส่วนใหญ่มีแต่คนจีนนะครับ มายืนถ่ายรูปที่นี่นะครับ ยืนถ่ายรูปกันแซวสะเลยนะครับ ทางนั้นกำลังไหลขึ้นมาจากห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย พาเพิ่นไปเบิ่งทางนั้นครับพี่น้องว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ฝรั่งถูกใจเมื่อได้มาเห็นครับ คนไทยก็ถูกใจไม่น้อยนะครับ มาทางนี้ครับพี่น้อง คนก็แน่นเหมือนเดิมนะครับ คือเพิ่นทำได้ดีมากครับพี่น้อง ดูแข็งแรงมากครับ มาที่นี่แล้วมายืนตรงนี้นะครับพี่น้องจะรู้ว่ามันสวยมากนะครับ จอ แอล อี ดี รอบห้างเลยนะครับ เบิ่ง ป๊าดแต่พี่น้องอะไรจะอลังการขนาดนี้นะครับ นี่คือห้างเซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็เซ็นทรัลพัฒนานะครับ ห้างนี้ใหญ่หรูหราแฮงครับพี่น้องมาทางเบิ่งทางนี้ โอ้ มันสวยจริงๆ สกายวอล์กที่สวยที่สุดนะครับ แล้วก็มีคนผ่านวันละหลายแสนเลยนะครับพี่น้อง แต่ละวันนะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อ บรรเทาอุบัติเหตุจาก คนเดินข้ามถนนนะครับพี่น้องเพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ สิ่งสำคัญนะครับพี่น้อง มันชนแดดหลบฝนได้นะครับ คือสุดยอดจริงๆนะครับพี่น้อง มีกันร้อนนะครับ เบิ่งครับ โอ้ ชนแดดหลบฝนได้เลยสุดยอดจริงๆ เนี่ยนักท่องเที่ยวชาวจีนทั้งนั้นนะครับ เต็มสะพานนะครับพี่น้อง การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับพี่น้องมีทั้งแท็กซี่มีทั้งสามล้อมีทั้งวินมอเตอร์ไซค์นะครับ มีทั้งรถเมล์นะครับพี่น้องเอ๋ยนะครับถ้าอยากขึ้นรถไฟก็ไปทางนั้น ทางนั้นนะครับพี่น้องย่างไปทางนั้นก็สิขึ้นรถไฟนะครับ รถไฟก็สองชั้นเลยนะครับพี่น้องสำหรับสาย มหานครนะครับ สุดยอดครับ เคยเห็นบ่พี่น้องเคยเห็นบ่ รถไฟสองชั้นเลยทางรถไฟ นี่ก็ทางเข้านะครับพี่น้อง Big C Super Center นะครับ Big C แห่งนี้ก็เป็น Big C ที่ว่า ฝรั่งต่างชาติเข้ามาเที่ยวเยอะนะครับพี่น้องเขาซื้อสินค้าหลายนะครับชาวจีนชาวเวียดนามนี่ เต็มเนี่ยครับพี่น้อง Big C Super Center แห่งนี้นะครับไปหอบไปโกยเอาสินค้า Made in Thailand ไปใส่ไปสอยกันนะครับ เต็มนะครับพี่น้องผมเคยเข้าไปแล้วนะครับ เต็มแน่นอนครับ Big C แห่งนี้นะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้องเพียงแค่บอกที่หลังมาอัปเดตสถานที่ท่องเที่ยวสกายวอล์กไทยให้พี่น้องได้รับชมนะครับสกายวอล์กที่หรูหราแล้วก็สกายวอล์กที่ นักท่องเที่ยวเยอะที่สุดหลายแสนคนนะครับเดินผ่านแต่ละวันนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้บอกที่หลังเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ